เป็นคนชอบแต่งตัวค่ะ แล้วเกิดมา อยู่กับคุณพ่อ คุณพ่อเป็นผู้ว่า ก็จะเดินทางไปนู่นไปนี่ พอมาแต่งงานสามีก็เป็นทหาร ก็จะเดินทางไปบ่อย ก็เลยคิดมาว่าทำไงไม่ต้องพกเสื้อผ้าไปเยอะ เราตัดสูทง่ายๆค่ะนี่ก็ปักกอตทิสนะคะ เห็นไหมคะ ข้างนอกกับข้างใน จะเหมือนกัน พอเราวันรุ่งขึ้นนะคะ เราก็เปลี่ยนได้ค่ะ วันรุ่งขึ้นเราก็เปลี่ยนได้เห็นไหมคะ อันนี้เป็นกุหลาบตูม เมื่อกี้เป็นกุหลาบบานนะคะ อันนี้ ในเมื่อเสื้อมันเป็นกุหลาบตูม ปกมันก็ต้องตูมด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมคะ ปกก็จะเข้ากับเสื้อ เนี่ยค่ะ ปกมันก็จะเข้ากับเสื้อนะคะ แล้วปกเนี่ย เอาไปทำติดหมวกก็ได้ค่ะ ให้มันเข้ากับเสื้อตรงกลางเห็นไหมคะ เป็นคนชอบคิดชอบทำค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นกอสทิสค่ะ แล้วต่อไปก็จะมาเริ่ม ปักเป็นชิ้นละค่ะ อันนี้ก็ เอาไว้ติดสูท เรามีชิ้นอื่นเรามาเปลี่ยนได้ ก็เป็นผ้าพันคอนะคะ ค่ะ เป็นผ้าพันคอ เห็นความสวยงามของนกยูงไหมคะ อันนี้ปักมือนะคะ ปักมือค่ะ เห็นไหมคะ พอถอดสูทมามันก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง ก็แล้วแต่เราจะคิดขึ้นมาค่ะ ก็เอาลายนู้นมาผสมลายนี้ นะคะ เราก็จะเอามาเปลี่ยนชิ้นเดียวในโลกค่ะ อันนี้ก็ปักจ้างเขาปักจักรค่ะ นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ไปญี่ปุ่นแล้วไปเจอ กิโมโน ก็ถ่ายมาแล้วก็มาปักไปแปะตรงนู้นตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ชิ้นเดียวในโลกนะคะ ชิ้นเดียวในโลกค่ะ ขอบคุณมาก